นอกจากสบู่นะครับแล้วนะครับ เราก็จะมีโลชั่นนะครับ ซึ่งโลชั่นสำหรับดูแลผิวเนี่ยนะครับ เรามีอยู่ สอง ชนิดด้วยกันนะครับ โลชั่นอันที่หนึ่งนี่นะครับเป็นโลชั่นที่ชื่อว่า จี แอนด์ เอช โลชั่นนะครับ เป็นโลชั่นที่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ Arano โลชั่นนะครับ ซึ่งโลชั่นตัวนี้นะครับจะออกแบบในรูปที่เป็นโฟมนะครับนะฮะซึ่ง เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผลิตภัณฑ์โลชั่นของเราแตกต่างจากยี่ห้ออื่นยังไงนะครับ เราก็ให้เขาเอาหลังมือมาวางนะครับ หลังจากนั้นแล้วนี่นะครับเราก็เอาเกลือนะครับนะหยดลงไปบนหลังมือว่าเกลือเนี่ยแทนเหงื่อของเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาโลชั่นของแอมเวย์นี่นะครับ บีบลงไปบนหลังมือเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาโลชั่นตามท้องตลาดนะครับ บีบลงไปอีกมือหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนี่นะครับให้เขาลองใช้ นิ้วคนดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น เราก็จะพบว่าอ่านะครับ โลชั่นของเรานี่นะครับ มันก็จะละลายกับเกลือหรือเหงื่อของเรา ในขณะที่โลชั่นตามท้องตลาดเนี่ยมันจะจับเป็นไขนะครับ แล้วก็ มีทั้งไขแล้วก็มีทั้งน้ำเหนอะหนะนะครับ โลชั่นพวกนี้เนี่ยเวลาทาแล้วเนี่ยเวลาเหงื่อออกมันก็จะรู้สึกเหนอะหนะนะครับ แล้วก็เหนียวตัวคนก็จะไม่ค่อยชอบทาขณะที่โลชั่นของเราจะซึมสู่ผิวแล้วก็บำรุงผิวนะครับ ไม่ทำให้รู้สึกเหนอะหนะนะครับ โอเค ต่อมานี่นะครับ โลชั่นอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นโลชั่นบำรุงผิวทั่วไปเหมาะสำหรับคนผิวแห้งกร้านอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนโลชั่นอีกตัวหนึ่งเนี่ยอาราโนโลชั่นเนี่ยจะออกแบบในรูปที่เป็นโฟม นะครับ ซึ่งก็จะช่วยประหยัดปริมาณการใช้นะครับ แล้วตัวมันเนี่ยนะครับจะมีโลชั่นสมุนไพรแปดชนิดนะครับ ซึ่งช่วยในการสมานผิวเหมาะสำหรับผิวบาง ผิวแห้งนะครับ ผิวระคายเคืองง่ายนะครับ รอยขอบกางเกงในรัด รอยถุงเท้ารัดนะครับ มันจะช่วยในการสมานผิวได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเวลาทาแล้วเนี่ยกลิ่นของมันกลิ่นสมุนไพรของมันเนี่ยยุงจะไม่ชอบนะครับ ทาแล้วยุงก็จะไม่กัดช่วยในการป้องกันยุงด้วยโดยที่ไม่มีสารเคมีนะครับ แล้วตัวมันยังช่วยในการสมานผิวนะครับ ให้ผิวเนี่ยนะครับดีนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง ผิวไฟไหม้หรือน้ำร้อนลวกนะครับ ซึ่งนะครับเราจะสาธิตเปรียบเทียบให้ดูนะครับนะ อันนี้คือโฟมนะฮะ เราก็บีบโลชั่นอาราโน่ลงไปนะครับ แล้วเราก็ทาลงบนโฟมครึ่งหนึ่งนะครับ ในขณะที่อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่ได้ทาโลชั่น นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ไฟนะครับจุดนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเอ่อเวลาไฟโดนโฟมเนี่ยมันก็จะทำให้โฟมเนี่ยมันไหม้นะครับ ในขณะที่โฟมตรงส่วนที่ไม่ได้ทาโลชั่นเอ่อส่วนที่ทาโลชั่นนี่นะครับ มันก็นะฮะไม่ไม่ไหม้เลยนะครับ เพราะเนี่ยมันจะช่วยในการป้องกันความร้อนด้วยนะครับสำหรับแม่ครัวที่ทำกับข้าวเนี่ยครับเขาสามารถที่จะใช้ชโลมฝ่ามือก่อน มันจะช่วย ลดอาการไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะครับ หรือว่าลดกลิ่นคาวปลาได้ด้วยนะครับ ป้องกันกลิ่นคาวปลานะครับ แล้วก็ยังช่วยสมานผิวสำหรับแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้อีกด้วยนะครับ โลชั่นตัวนี้ทาแล้วมันจะแห้งซึมสนิททันทีเหมาะสำหรับคนผิวมันที่ ไม่ชอบอะไรที่มันเยิ้มๆชุ่มชื้น ถ้าคนผิวแห้งก็ใช้โลชั่นตัวนี้นะครับ นี่ก็คือผลิตภัณฑ์โลชั่นของเราสองชนิด